มาแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย ลุ้นกันเยี่ยวราดนะคะ ก่อนอ่า แต่ความนุ่มนวลก็ไม่ได้หรอกนะ สายตามาเล่นงานอะไรเนี่ยเนี่ย เออล็อกเอาลูกล็อกอะไอ้นี่เลยนั่งไอ้นี่เลยคาซิสเลยมันพอดีจริงๆนะคันหน้า
สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านนะครับผมอิทธิพลบารมีเกรียงไกรนะครับวันนี้จะพาเพื่อนๆนะครับมาเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งณอำเภอทองผาภูมิจังหวัดกาญจนบุรีนะครับ ซึ่งเป็นสถานที่ที่ผมมาแล้วรู้สึกว่าประทับใจมากนะครับในความมหัศจรรย์ นะครับที่นั่นก็คืออุโมงค์สามมิติหรือว่าอุโมงค์ดร.ผลกลีบบัวนะครับซึ่งจะต้องมีเจ้าหน้าที่นำเข้าไปนะครับ เดินทางไป อุโมงค์ดร.ผลนะครับซึ่งเห็นว่าลึกถึงสองกิโลกว่าๆนะครับก็ ไม่เคยมานะครับไม่เคยมาเดี๋ยวลองดูถ่ายเส้นทางเลยครับดูเส้นทาง เส้นทางตอนนี้ก็ต้องจริงๆควรจะขับสี่ขึ้นนะครับแต่ว่าผมไม่ได้ตั้ง P-Lock ไว้
โอ้โหเชิญ ไป let's go yeah
ว่าพี่ชิดทำไมมันเด็กจังวะ เป็นลูกชายพี่ชิดนะครับ
เรากำลังจะไปที่กำลังกำลังจะเข้าไปในเขานะคะถ้ำสามมิตินะ เออไปดูกันเขาบอกว่า เราจะต้องขับรถเนี่ยใช้เวลา ใช่ใช้เวลาสองชั่วโมง
ประมาณ
นะคะ เราจะดูกันว่า มันจะนานจริงอย่างที่เขาบอกไหมคะ
นะครับตอนนี้เราขับเข้ามาถึ ถึงหน้าปากถ้ำอุโมงค์ดรผลนะครับ ซึ่งเป็นเส้นทางที่เป็นอุโมงค์นะครับรายละเอียดเป็นยังไงเดี๋ยวจะถามน้องกิตนะครับ น้องกิตเนี่ยเป็นลูกชายของพี่ชิดนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าที่ดูแลรู้สึกว่าเป็นวิสาหกิจชุมชนหรือเปล่าครับ
ครับ
อ่านะครับอ่ากิตลองเล่าถึงความเป็นมาของอุโมงค์นี้นิดนึงครับ เอาเท่าที่รู้
อุโมงค์นี้มันเปิดมาประมาณอายุ แปดสิบ ปีแล้ว
แปดสิบปีแล้ว
ครับ
เขาขุดทำไม
เอาแร่ครับ
เอาแร่อ๋อแล้วขุดยาวขนาดนี้เลยใช่ไหม
ครับ ครับ
ข้างในนี้ไม่สามารถเข้ามาเองได้
ใช่ต้องมี
ต้องมีเจ้าหน้าที่นำ
ใช่
นะครับ เวลาเราจะเข้ามาที่อุโมงค์ดรผลเนี่ยนะครับมีไฮไลท์อะไรบ้าง
ครับ
เช่นมีจุดเด่นอะไรบ้างนอกจากการลอดอุโมงค์
มี มี จะมีจุดชมวิวเป็นยอดเขาเอเวอเรสต์
อยู่ข้างในนี้ใช่ไหมครับอ๋อเดี๋ยวจะเดี๋ยวจะพาเราไปจอดเหมือนกัน
ใช่ครับ แล้วก็ ใช่ครับ แล้วก็มีอุโมงค์สองพัน
อ่า ครับ
ที่เป็น มันจะมีป้ายดรผลอยู่ครับ
อ๋อ
นั่นน่ะคืออุโมงค์ไฮไลท์
อุโมงค์ไฮไลท์เลยซึ่งเดี๋ยวกิจก็จะจอดอธิบายให้ฟังระดับหนึ่งนะครับ
ยาว ใช่ใช่
แล้วก็สำหรับหลาย ๆ ท่านที่จะมาเที่ยวอุโมงค์ดรผลเนี่ยก็มาติดต่อที่
ป้อมได้ครับ
ที่ป้อมนะครับแล้วก็มีเบอร์โทรของพ่อติดอยู่นะครับให้โทรไปติดต่อนะครับ
ครับ ใช่ใช่ ใช่ครับ
ต้องจำนวนกี่คนถึงจะพาเข้าได้ครับ
กี่คนก็ได้ครับ
กี่คนก็ได้ก็จะมีเจ้าหน้าที่พามา
ครับ
ถ้าพ่อไม่ว่างหนูก็เข้ามา
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่านะครับ เดี๋ยวน้องกิจจะพาเราเข้าไปชมด้านในนะครับ อุโมงค์นี้ก็รถสูงสูงหน่อยเข้าได้ไหม
ก็ไซส์ประมาณนี้เข้าได้พี่ถ้ายกมาก็ประมาณนี้เข้าได้
เข้าได้ อ๋อได้นะครับ
ครับ
โดยปกติปัจจุบันเนี่ยเส้นทางพวกนี้เขาให้รถที่ล้อโตที่สุดเข้าได้ขนาดได้หมดใช่ไหมครับอ๋อ
ได้หมดครับ แต่มันจะขึ้นเอเวอเรสต์ไม่ได้ ถ้าสูงกว่านี้ครับ
อ๋ออย่างนี้เราต้องขับสี่หรือขับสองครับ
อย่างนี้ขับ ขับสองได้
ตอนขับสองก็ได้นะจะได้ไม่ต้องปรับฟรีล็อกนะ
ได้ ใช่ จะไปขึ้นเอเวอเรสต์ก็ปรับสี่
อ่ะ อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวจอดบอกด้วยนะครับเดี๋ยวจอดบอกนะครับโอเคเดี๋ยวกิจพาเราไปครับขอบคุณครับ
ใช่ครับ ได้ครับ
ขับสี่ใช่ไหม
ขับช้าๆค่ะ อะไรนะคะ
เชิญเကောะบอกนะคะ
เราจะเข้าสู่ ถ้ำนะคะถ้ำนี้นะคะเอ่ออยู่ขุดมานานแล้วแปดสิบปีนะคะแล้วก็ขุดไว้สำหรับทำแร่นั่นเองค่ะหาแร่นะคะ ดูค่ะนี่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 ไฟอะไฟพี่ต้าไม่เปิดไฟอะ
ไม่มันเปิด
เรียบร้อยค่ะจบทริป <laughs> ถึงถ้ำแล้วค่ะ
ลอดอุโมงค์
เรียบร้อยแล้วค่ะ
ด้านหน้านี้น่าจะไม่ใช่การขุดหาแร่น่าจะเป็นการขุดเพื่อให้เกิดการขนส่งได้สะดวกถูกไหม การเจาะขุดเพื่อให้เกิดการขนส่งได้สะดวก
นะคะเราจะต้องไปกันอย่างเอ่อ slow นะคะ เพราะเราถ่ายรูปนานนะคะ จากเวลาที่เราจะใช้เดินทางในตอนนี้นะคะสองชั่วโมงก็จะเป็น นะคะ จากสองชั่วโมงก็จะเป็นสี่ชั่วโมงค่ะ <laughs> เพราะเราใช้เวลาถ่ายรูปนานนั่นเองค่ะ ไปต่อกันเรื่อยๆเลยนะคะ คนขับนะคะ สวัสดีค่ะป้าต้าค่ะ แล้วก็ข้างหลังนะคะก็จะมีพี่เบลค่ะ แล้วก็อาเชิญค่ะ เจอจะพุ่งแล้วค่ะ นะคะ ในทริปทริปนี้นะคะ ก็จะมีเอ่อคนเดินทางมาทั้งหมดหกคนนะคะเอ่อเออห้าคนแล้วก็หนึ่งลิงนะคะ อืม นะคะในทริปนี้ก็จะมีคุณพ่อนะคะ พี่โบนะคะเอ่อแล้วก็พี่ต้าค่ะ
ผู้สนับสนุนหลัก
เอ่อ อันนี้คือทริปอะไรนะคะชื่อ
พก พกพจค่ะ
เออค่ะคอจอพอจอพออค่ะ เออ ใครกินพ่อจ่าย โอ้สวยมากเลยค่ะ รถเซเมนแตน โอ้ดูสิ ตรงนี้จะเป็นคล้ายๆหน้าผานะคะ ขี่ดีๆนะคะ ไม่พุ่งแบบเมื่อกี้ โอ้
ถ้าเหมือนถ้าเราเบาคันเร่งมันจะแบบเหมือนรอบมันค้างอยู่มันวืด
เป็นหน้าผา อืม อืม
ขับรถหนู
สวยมากเลยค่ะ
ขับทรงขับสี่ ขับดีๆอย่างเดียว
ซ้ายลูกศรสีแดงซ้าย โอ้อันนี้อุโมงค์แคบนะครับอุโมงค์แคบ
ถ้ำที่สองนะคะถ้ำมองค่ะ เชิญค่ะ
โอ้ข้างบนก็หินไหลลงมาได้นะครับต้องระวัง โอ้มีทางแยกในอุโมงค์ด้วยนะครับมีทางแยกในอุโมงค์ด้วย ซึ่งถ้าไม่ใช่เจ้าหน้าที่ก็จะไม่รู้นะครับ ครับอุโมงค์ก็จะชันขึ้นพอสมควรนะครับก็จะชันขึ้น ก็จะมีแยกซ้ายขวาซ้ายขวาที่เป็นอุโมงค์เล็กๆ สำหรับคนที่ชอบ เจอร์ทั้งหลายนะครับ ก็ถือว่าเป็นประสบการณ์ที่ดีนะครับ ได้เข้ามา ในอุโมงค์ที่ลึกแบบนี้นะครับ ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากกรุงเทพมากนักนะครับ จาก กรุงเทพมากาญจนบุรี จากกาญจนบุรีมาทองผาภูมินะครับ รวมแล้วก็ประมาณสองสามร้อยกิโลนะครับสามร้อยกิโล อ่านะครับนี่เป็น อุโมงค์แรกนะครับ อุโมงค์แรกก็ทะลุออกมาแล้ว
อ่ะตอนนี้เราก็จะออกจากถ้ำอีกแล้วนะคะ
โผล่มาอีกแล้วค่ะ ในที่สุดก็โผล่
ไหวปะ ครับเวลาขับสี่ขึ้นเขาอย่างนี้ต้องเว้นเว้นระยะนิดหนึ่งนะครับเว้นระยะนิดหนึ่ง เพื่อความปลอดภัย
อืม อ่าไอ้ต้ามาเล่นงานอะไรเนี่ยอันเนี้ย
โอ้โหไหวไหมเนี่ย
เธอล็อกเอาลูกล็อกกับไอ้นี่เลย นั่งไอ้นี่เลยคาซิทเลย
ไม่ได้มันไม่นิ่งตอนนี้
ขอคาดเข็มขัดแป๊บนึง
ต้าอยากลองขับเขา จ้า
จี๊ด
เอ้ยเอ้ย เอาลูกเอาลูกนั่งดีกว่า
ไม่หรอกค่ะ
ความสูงของรถนะครับไม่ควรเกิน สองร้อยเซนติเมตรนะครับไม่ควรเกินสองร้อยเซนติเมตร เพราะถ้าเกินปุ๊บก็จะติดหลังคาครับ ครับ นี่แหละนะครับ ถ้ารถสูงเกินก็จะติดหลังคานะครับสำหรับรถที่มา
อุโมงค์อุโมงค์
อ๋อมันแคบ
มันแค่พอดีคันนะครับ อาจจะมีรอยได้
โอ้โหมันพอดีจริงๆนะคันหน้า
โอ้ยน่ากลัวมีหลุมข้างนี้ด้วย
อืม
เห็นกระจกไหม
เห็นนะน่ะหลุมข้างล่าง
อืมเห็นอยู่ไอ้ถ้ำเมื่อกี้ก็มีเขาขุดไปอีกทางหนึ่งไง
อะไรอ่ะ
เออเขาขุดลงมาหลุมหลุมอ่ะ
บอกพ่อหนูอาจจะถ่ายได้ไม่ดีเพราะว่าหนูมองทางอยู่ ไปเลยทางนี้รอดทางนี้รอด โอ้ยอย่าทิ้งหนูไว้ในนี้ โอ้โห
นะครับอุโมงค์ค่อนข้างจะเล็ก นี่ก็เป็นอุโมงค์สำหรับขุด หาแร่นะครับ เวลาเราขับก็จะน่ากลัวพอสมควรนะครับ แต่ว่าถ้าเรามองจากรถคันหน้าก็จะรู้ว่าจริงๆมันก็เข้าได้นะครับ ไม่ถึงกับติด ถือว่าแคบ มากๆนะครับพอดีคันรถเลย นี่เห็นว่าขุดมาแล้วแปดสิบปี นี่ก็เป็นอุโมงค์อุโมงค์ที่โหดนะครับอุโมงค์ที่โหดพอสมควรเลยนะครับ ก็แจ้งไว้ก่อนนะครับสำหรับรถที่ไม่ใช่ขับสี่ไม่ควรเข้านะครับที่ไม่ใช่ขับสี่ไม่ควรเข้า นะครับว่า ก็จะเป็น โอ้เส้นทางพอออกมานี่ต้องระวังนะครับซ้ายนี้ อันนี้แหละเรียกว่าเนินเอเวอเรสต์นะครับ โอ้ยตาออกมาแล้ว สบายใจแล้ว สวยไหม สวยนะแต่ก็อันตรายโอ้สวยมากเลย
อ๋ออันนี้เราคือเป็น
ข้างหน้าที่เป็น ที่คุณบอกว่าอยู่ข้างบนนู้น <laughs> อยู่ข้างบนจริงๆอันนี้ข้างหน้านี้จะมีป้ายดรผลอยู่ข้างหน้านะครับอันนี้ก็เรียกว่าเนินเอเวอเรสต์ โอ้สุดยอดมาก ขอถ่ายรูปตรงนี้ก่อน ถ้ารถเล็กๆแบบนี้ไม่น่ากลัวสบายนะครับแต่ถ้าคันมันใหญ่หน่อยเวลาเลี้ยวถูกไหมครับเวลาเลี้ยวอะไรพวกนี้จะน่ากลัวนะครับก็ถือว่าเป็นแลนด์มาร์คที่สวยมากๆตรงนี้เรียกว่าเอเวอเรสต์ใช่ไหมครับเอเวอเรสต์อย่างนี้เราเหลือพื้นที่ที่เข้าไปอีกแค่ไหนครับ
ใช่ครับ เดี๋ยวลงไปนี่ก็ไปลอดอุโมงค์สองอันแล้ว
อ๋อนี่เรากลับไปทางเดิมเหรอ
ใช่ขึ้นมาชมวิวข้างบนก่อน
ฮะกลับเข้าไปในอุโมงค์เหมือนเดิม
ใช่ครับ
โอ้โห <laughs> นี่เดี๋ยวเราต้องกลับเข้าไปอุโมงค์แต่ว่าอันนี้เราไม่ได้เข้าแล้ว
ไม่ได้เข้าแล้วครับ
อันนี้เป็นอุโมงค์อะไรครับ
เมื่อก่อนเขาจะมีกิจกรรมให้ไต่เชือกขึ้นไปข้างบน
อ๋ออันนี้ก็คือปล่องขึ้นไปตรงโน้น
ใช่ครับ
อืม
แล้วมันเดี๋ยวนี้มันอันตรายขี้ตะไคร่มันเกาะ
ครับ อ๋อ ครับหลังจากนี้นะครับขึ้นมาตรงเนินเอเวอเรสต์เสร็จแล้วนะครับเราก็จะกลับรถนะครับจริงๆมันมีอุโมงค์แต่ว่าเขาบอกว่ามันอันตรายแล้วเขาไม่เข้าแล้วนะครับ ต่อไปแล้วกลับรถแล้วกลับเข้าไปยังอุโมงค์เดิมนะครับไปโผล่นะครับถึงจะไปตรงที่อุโมงค์ที่มีป้ายดรผลนะครับเดี๋ยวเรากลับตามไปพร้อมกันนะครับซึ่งผมจะพยายามถ่ายภาพในอุโมงค์ให้ได้มากที่สุดครับเชิญเลยครับ
มาแล้วเอาอีกแล้ว โอ้ย ลุ้นกันเยี่ยวราดอะค่ะ กดเออก็กดแล้วก็ไม่ต้องทำอะไรแล้วเออกดแค่เปิดกับปิด
ครั้งที่แล้วไม่ได้ถ่ายมาตอนนี้
ตอนขึ้นมาเสียวแล้วนะครับตอนลงจะเสียวกว่าเดิม เที่ยวป่าเที่ยวเขาแบบนี้สิ่งสำคัญที่สุดก็คือ เช็ครถเช็คเบรกให้ดีนะครับเพราะว่าต้องไม่มีความผิดพลาดใดๆครับเพื่อความปลอดภัยในการเดินทาง
ใจเย็นๆนะ บ้านยังต้องกลับอยู่เด้อ ได้ยินเจอฉันอยากจะรักเอาเชื่ออย่ากัดหัวนมแรงเจ็บ
นอนซุ้มไผ่อะ
ซุ้มไผ่
อุโมงค์เดิมเหรอเนี่ยคิดว่าจบแล้วนะ
ว่าสูงนะเนี่ยสูงมากเลยนะเนี่ย
โอ้โหขากลับนี่แหละ โอ้ย
โอ้ตาย
ขากลับนี่ลงอย่างเดียวครับผม
เราเห็นว่าเรามีความมั่นใจเราก็ต้องมั่นใจในตัวเอง
ดูครับถ้าพลาดไปก็ข้างล่าง <laughs> ไม่ค่อยลึก
ไม่ค่อยลึกหรอกค่ะแค่หักศอกเลย
ความแคบนี้ อือหือ
อืม เราจะเอาความนุ่มนวลก็ไม่ได้หรอกนะขับอย่างเงี้ย
ได้ยินเสียงขูดเลยเมื่อกี้
หืม
ได้ยินเสียงเหมือนขูดเลยเมื่อกี้
ยัง
การติดตัดติดแล้วก็ ได้ไหมพ้นไหม
อืม ขากลับก็ไม่แน่นะพ่อ
อืม
อุ๊ย
อุ้ยลูกเจอ
ข้างบน
อ๋อ
ตะแกรงไปแล้วจ้าหนึ่ง บอกพ่อด้วย
ตะแกรงเหนือ
กระแทกสูง พ่อวัดตะกี้พ่อวัดตะแกรงหรือเปล่า
จะเห็นว่าหลังคานี่เฉียดๆเลยนะครับ ถ้าเหยียบหินสักก้อนหนึ่งหลังคาก็จะโดนครับ หัวเก๋งก็จะโดน
อุ๊ยอุ๊ย
พ้นไหมทำไมขากลับมัน
ขากลับมันต้องไอ้นี่กว่าอยู่แล้ว
โค้งมัน โค้งมันไม่เหมือนเดิม พอซับสายตาไปแล้ว
ในดรีมเวิลด์ ใจเย็นใจเย็นแหมฉิวเลยฉิวเลยนะ
ไปไป
นี่เพิ่งจะผ่านมาสามนาที
อืม
โอ้โหอันนี้ข้างๆเป็นอะไรนะ โอ้หลุมนี่เอง
โยกแรงรถมันก็จะยิ่งโดด โอ้ยอุตส่าห์เห็นแสงสว่างก็คิดว่าโอ้ ถึงแล้ว ยัง หายไปช่อง ช่องแก้มมาละกา อะไรย้อย
โอ้ยทางออกแล้วครับ เออตรงนี้จะเป็นหลุม เออโห
อ๋อมอไซค์ก็ขี่ได้ถูกปะ
ได้
โอ้เราลงมาข้างล่างลงนิดนึงแล้ว เมื่อกี้เราขึ้นมาอยู่บนนั้นเนาะ
เออ
เออ
นี่เมื่อกี้เราอยู่ข้างบนนู่น
คือดูดนมเขาเจ็บมากเลยตอนนี้
ตอนนี้ลงมาข้างล่าง
เจ็บมากเลยนี่
โอ้ยแม่
อ้าว
ฝุ่นเต็มคัน
เอาไปก่อน
อ่าต่อต่อ
อ๋อไออันนี้ที่เราขึ้นมายากๆเมื่อกี้
อ่าใช่ เออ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 
พ่อไม่ไปพ่อ
เออเออเออ
เออ
เออไม่ต้องกลัวหลุดพี่
นี่ก็มาถึงไฮไลท์นะครับก็คือจุดถ่ายภาพไม่น่าเชื่อนะครับว่าเมื่อกี้เราเข้าไปขึ้นไปข้างบนนู้นเลยใช่ไหมกิตขึ้นไปบนยอดเขาเอเวอเรสต์นะครับซึ่งเรียกว่าเนินเอเวอเรสต์นะครับอยู่บนนู่นเลยนะครับมุมที่เราถ่ายภาพกันเมื่อกี้คือด้านบนนู้นแล้วเราก็ลงเลาะมานะครับแล้วก็ลอดอุโมงค์สามร้อยกว่าเมตรแล้วมาโผล่ตรงนี้นะครับ อันนี้ก็คือเป็นมุมที่ทุกคนมาก็จะมารวมถ่ายภาพตรงนี้อ่ะโอเคเดี๋ยวเราจะถ่ายภาพหมู่กัน ครับ มามามาถ่ายภาพหมู่กันการมาเยี่ยมชมนะครับเส้นทางอุโมงค์ดรผลผมว่าสำหรับผมแล้วคุ้มมากนะครับคุ้มมากที่ได้มา adventure นะครับแต่ว่าข้อสำคัญที่สุดก็ต้องไม่ประมาทนะครับใจเย็นๆแล้วก็ฟังน้องเจ้าหน้าที่เขาอธิบายว่าเส้นทางจะเป็นยังไงจะขับสองหรือขับสี่ดีนะครับอันนี้เป็นเรื่องสำคัญเรื่องความประมาทห้ามเด็ดขาดนะครับ โอเคเดี๋ยวเราจะไปต่อกันนะครับ นะครับเราก็จะไปอีกหนึ่งอุโมงค์นะครับไปอีกหนึ่งอุโมงค์นะครับก็จะเป็นช่วง twilight พอดีนะครับแสงก็ค่อนข้างจะสวย แต่ว่าเราก็ไม่เก่งเรื่องถ่ายภาพนะครับก็เก็บภาพรถเดินทางไปนะครับให้สวยงามไปเลยครับ สังเกตดูว่าเขาจะติดลูกศรแดงไว้นะครับสำหรับเส้นทางที่ เป็นช่องทางเส้นทางสำหรับการ ทัศนศึกษาครับ นี่ก็จะมีป้ายดรผลกลีบบัวนะครับ ให้ถ่ายแล้วนะ ไปเลยครับกิต ไปเลย ถ่าย สำหรับการพาเยี่ยมชมอุโมงค์ดรผลกลีบบัวสำหรับผมนะครับก็ถือว่าเป็นการสรุปทริปไปเลยนะครับเพราะว่า อุโมงค์ที่มีป้ายดรผลกลีบบัวอยู่ด้านหน้าเนี่ยนะครับระยะทางประมาณ สองจุดสาม กิโลเมตรนะครับก็ถือว่าเป็นอุโมงค์ที่กว้างแล้วก็ราบเรียบนะครับรถยนต์ทั่วไปรถขับสองรถเก๋งรถมอเตอร์ไซค์รถบิ๊กไบค์ต่างๆก็สามารถเข้าได้โดยที่มีเจ้าหน้าที่นำนะครับก็ ส่วนตัวผมนะครับก็ถือว่าเป็นอุโมงค์ที่ยาวและใช้เวลาในการขับอยู่ในอุโมงค์ดรผลกลีบบัวตรงนี้นะครับตรงที่ไฮไลท์ของทุกคนเนี่ยนะครับก็ประมาณสามสิบหกนาทีนะครับ ก็เป็นอุโมงค์ทั่วไปนะครับอุโมงค์ทั่วไปที่มีการขุดเจาะ นะครับที่มีการขุดเจาะเข้าไปนะครับส่วนผมก็ขอสรุปทริปเพียงเท่านี้นะครับสำหรับท่านที่สนใจเข้ามาเยี่ยมชมนะครับผมแนะนำ นะครับถือว่าเป็นสิ่งมหัศจรรย์สำหรับผมเองนะครับเพราะว่าการจะขุดอุโมงค์ให้ยาวแล้วก็หลายภูเขาแบบนี้นะครับในสมัย แปดสิบ ปีที่แล้วจะต้องมีบารมีมากๆไม่งั้นก็จะไม่สามารถที่จะเกณฑ์คนหรือว่าเครื่องมือที่ทันสมัยมาขุดแบบนี้ได้นะครับอันนั้นก็ เราไม่ต้องสงสัยนะครับว่าการขุดอุโมงค์ที่ยาวขนาดนี้นะครับมีการเสียชีวิตนะครับมี การ สูญเสียมากแค่ไหนนะครับอันนั้นก็ลองไปสืบถามจากคนในพื้นที่หรือชาวบ้านที่มีอายุมากๆแล้วกันนะครับก็ขอสรุปคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามคลิปผมครับขอบคุณครับ